สรุปข่าวสารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับช่อง Aranman Fanmanu โดยมีข่าวเด่นประเด็นร้อนดังนี้ แม็กไกวร์ฟอร์มสุดหรู 2 นัด 2 ประตูพาอังกฤษไปเล่นบอลโลกรอบสุดท้ายที่กาตาร์แบบสบายใจ โดยเมื่อคืนทีมชาติอังกฤษมีคิวเตะฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายกับทีมชาติซานมาริโน และเป็นทีมสิงโตคำรามที่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดโดยต้อนเจ้าบ้านไปถึง 10 ประตูต่อ 0 ส่วนคนที่โชว์ฟอร์มได้สุดโดดเด่นอีกหนึ่งคนคงหนีไม่พ้นแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่สามารถทำประตูได้ตั้งแต่นาทีที่ 6 และเป็นประตูที่ 2 ในรอบ 2 นัด ทำให้เขาขยับขึ้นแท่นเป็นกองหลังที่ทำประตูได้สูงสุดตลอดกาลในนามทีมชาติอังกฤษโดยรวมทั้งสิ้น 7 ประตู ถ้ากลับมาฟอร์มดีแบบนี้ก็กลับมาทำผลงานดีๆให้กับแมนยูแล้วกันนะครับพี่แม็กไกวร์ 4 เหตุผลดีๆที่ซีเนดินซีดานควรมาคุมแมนยูไนเต็ด หลังจากที่แฟนบอลปีศาจแดงเริ่มจะทนไม่ไหวกับการคุมทีมของกุนซืออย่างโอเล่กุนน่าโซชา เพราะไปไปมามาไม่ใช่ว่าจะพาทีมไปได้แชมเปี้ยนลีกหรือแชมป์พรีเมียร์ลีกแต่กลับเป็นแชมเปี้ยนชิพ ทำให้มีเสียงกระซิบจากเหล่าแฟนผีว่ากุนซือที่มากบารมีและเหมาะจะมาคุมผีในนาทีนี้คงหนีไม่พ้นซีเนดินซีดาน ถ้าอย่างนั้นเราก็มาฟังเหตุผลดีๆที่พี่ชิซูควรจะมาคุมทัพผีแดงกันนะครับ 1. ได้กลับมาร่วมงานกับโรนัลโดและวาราน ซีดานจะเบิกบานขนาดไหน คงไม่ต้องสงสัยกันเลยว่าหนึ่งกุญแจสำคัญที่ทำให้ซินดินซีดานนั้นสามารถพาเรอัลมาดริดคว้าแชมเปี้ยนลีก 3 สมัยซ้อนได้นั้นคงหนีไม่พ้นคริสเตียโนโรนัลโด รวมทั้งราฟาเอลวารานที่สามารถโชว์เกมรับได้อย่างสุดยอด ฉะนั้นการที่ซีดานจะกลับมาร่วมงานกับ 2 ลูกรักในทีมผีก็มีความเป็นไปได้นะ 2. ขุมกำลังของทัพผีแน่นปึกซะขนาดนี้คุมดีๆมีสิทธิ์คว้าแชมป์ได้เลยนะ นอกจากโรนัลโดและวารานแล้ว ทัพผียังมีบรูโน่ ฟ ร์นันเดส พอล ป็อกบา แฮร์รี่ แม็กไกวร์รวมทั้งดอนนี่ ฟานเดอร์เบก อีกทั้งจาดอนซานโช หรือจะเป็นเมสันกรีนวูด มาคัส แรดฟอร์ด และอองโตนี่ มาเซียล หรือแม้กระทั่งดาวิด เดเคอา ซึ่งต้องบอกได้เลยว่าผู้จัดการทีมคนไหนมีขุมกำลังนักเตะดีๆขนาดนี้ คงไม่คิดแค่ลุ้นพื้นที่ยุโรปแต่หมายถึงลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันเลยนะ 3. จะรับไม้ต่อคุมทีมชาติฝรั่งเศสก็ต้องรอปลายปีหน้า งั้นมาคุมทัพผีคั่นเวลาตอนนี้ก็ยังดีกว่านะ เป็นที่ทราบกันดีว่าซีดานนั้นต้องการรับไม้ต่อคุมทีมชาติฝรั่งเศสต่อจากเพื่อนเขาอย่างดิดิเย่เดชอง แต่อย่างเร็วที่สุดก็ต้องรอให้จบฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่กาตาร์ในช่วงปลายปีหน้า ถ้าอย่างนั้นสู้มาคุมทัพผีคั่นเวลาตอนนี้สักปีกว่าๆก็ยังดีกว่านะ 4. ประกาศศักดาหาความท้าทายใหม่ในพรีเมียร์ลีก เป็นที่ทราบกันดีว่าพรีเมียร์ลีกในยุคปัจจุบันนั้นมีการแข่งขันที่สูงมากเพราะมีกุนซือมากความสามารถไม่ว่าจะเป็นเจอร์เก้นคล็อปของลิเวอร์พูลหรือเป็นเป๊ปกวาร์ดิโอลาของแมนซิตี้ รวมทั้งโทมัสทูเคิลของเชลซีและอันโตนิโอคอนเต้ของสเปอร์ บอกได้เลยว่าถ้าซีดานอยากเจอหรือหาความท้าทายอะไรใหม่ๆพรีเมียร์ลีกเป็นอะไรที่ตอบโจทย์เขาได้เป็นอย่างดีเลยนะ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้าคุณเป็นเด็กผีเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันจ้า